สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คือว่าตอนนี้เราจะกลับมาทำช่อง YouTube นี้แล้วนะคะ จากที่ห่างหายไปนาน ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราอะค่ะจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ เป็นล่ามภาษามือเป็นแบบไหนทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็ภาษามือต้องใช้แบบไหนใช้ยังไงหรือว่าคำนี้ใช้คำเดียวได้ไหม หรือว่าคำนี้ใช้กับประโยคอื่นได้ไหม เราจะมาเรียนรู้ภาษามือไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้รอเลย แล้วเดี๋ยวปางจะมาอัปเดตคลิป ให้ทุกคนรู้จักว่า เอ๊ะ ภาษามือหนึ่งคำเนี่ย มันเหมือนกัน หรือว่าใช้ได้แค่ทางมือเดียวหรือเปล่า แล้วถ้าเราไปเจอคนหูหนวกเราควรจะคุยกับเขาแบบไหน แล้วก็การเป็นล่ามภาษามือเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมา รีวิว เอ๊ะ หรือมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนรู้จักการเป็นล่ามภาษามือมากขึ้นนะคะ แล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแปลเพลงถ้ายังอยากให้แปลอยู่ก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปางจะ หาเวลามาแปลให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ